สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกพุทธรักษากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกพุทธรักษาสีส้มของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะจะเป็นทรงสูงๆ และด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่เราใช้กันค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีส้มลายจุดนะคะเป็นเบอร์ 2 จำนวน4เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 40 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมนะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เป็นลาย เดี๋ยวเราจะหันไปอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับลงมา 10 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีด้านสั้นนะคะ แล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อนค่ะ ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้า ใช้เส้นที่2ขวามือค่ะ คล้องที่เส้นแรกซ้ายมือ ต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ เราจะมาคล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ อย่างนี้นะคะ และเส้นที่3จะนำมาลอดทางซ้ายมือของเส้นที่1ค่ะ พอลอดมาแล้วนะคะ ก็จะกางริบบิ้นออกค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงไปที่ตรงกลางนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐานสีเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นที่สั้นนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือเราก็จะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นแล้วก็ไม่ให้เหรียญหล่นออกมาค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็จะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านตรงนี้นะคะ เราก็จะพับลงมาแล้วก็ลอดไปที่ช่องค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีก3เส้นแบบนี้เลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับแล้วจะหันมาด้านนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน เราจะเริ่มจากเส้นข้างบน คือเส้นนี้นะคะ จะพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางซ้ายมือค่ะ แบบนี้เลย แล้วจับปลายของเขานะคะ มาด้านหน้า แล้วก็ม้วน1รอบแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะนำเอาปลายของริบบิ้นค่ะ มาสอดเข้ากับช่องข้างบนทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นก็ดึงนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ดึงมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปคือเส้นบนนี้ พับไปด้านหลังนะคะ ไปด้านซ้ายมือ แล้วดึงริบบิ้นมา ม้วนเข้าด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเสียบเข้ากับช่องซ้ายมือบน นี่ค่ะ ดึงออกมา ริบบิ้นของเขานะคะ ปลายของเขาก็จะมาทะลุข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีก2เส้นให้ได้แบบนี้เลยค่ะพอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเกสรกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือล่างนะคะ หยิบขึ้นมาเป็นเส้นที่1ค่ะ ต่อไปเส้นนี้เป็นเส้นที่2นะคะ จะเอาไปทับเส้นที่1 เส้นนี้เส้นที่3ค่ะ เอามาทับเส้นที่2 และเส้นที่4คือเส้นนี้ค่ะ เอามาทับเส้นที่3 จะหยิบในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นจะทำมือขวาค่ะ แบบนี้จับริบบิ้นม้วนลงไปและใช้มือซ้ายข้างล่างนะคะ หมุนฐานด้วยใช้นิ้วโป้งกดไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็หมุนริบบิ้นนะคะ ให้ได้1รอบค่ะ พอได้1รอบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำเกสรโดยใช้เส้นในสุดค่ะ คือเส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ มาด้านหน้าแล้วม้วนเป็นเกลียวค่ะ แล้วนำปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง นี่นะคะ ปลายก็จะมาออกข้างล่างให้พับ กลีบข้างล่างขึ้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลีบ ไม่ใช่ค่ะ ตรงปลายของริบบิ้นจะเข้าไปอยู่ในกลีบนะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ดึงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บิดเกลียวค่ะ เป็นเกลียวด้านหน้า แล้วก็เสียบปลายลงไปในช่องถัดไปนะคะ อย่าลืมยก กลีบข้างล่างด้วยค่ะ เพื่อให้ริบบิ้นเขาทะลุ ลงมาอย่างง่ายดายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาค่อยๆจัดกลีบดอกไม้ให้สวยเท่าๆกันค่ะ จัดก็จัดจากข้างบนนะคะ ลงไป นี่ค่ะ จัดให้สวยงาม จัดจากข้างบนนี้ แล้วก็ม้วนตรงนี้หน่อยให้ เขาเท่าๆกันค่ะ พอสวยเท่ากันแล้วทีนี้เราก็จะหันมาด้านหลังนะคะ ก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกพุทธรักษาแล้วนะคะ ตรงนี้กลีบไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเรามาจัดใหม่ค่ะ เป็นพุทธรักษาที่พับไม่ยากนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พุทธรักษาของเรา